เป็นความคืบหน้าของโครงการ Neuralink ของคุณ Elon Musk ครับ ตอนนี้เตรียมที่จะทดลองฝังชิปลงในสมองของมนุษย์จริง ๆ แล้วนะครับสำหรับ Neuralink ครับ บริษัทที่ก่อตั้งโดยบุคคลชื่อดังอย่าง Elon Musk ครับ เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีระบบประสาทจากสหรัฐอเมริกานะครับผมตอนนี้เตรียมที่จะเริ่มปลูกถ่ายชิปในสมองให้กับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการพิจารณาอิสระไปแล้วครับ โดยความตั้งใจของ Neuralink ครับในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาที่เรียกว่า PRIME ครับผม ย่อมาจาก Precise Robotically Implanted Brain Computer Interface ครับ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ครับเพื่อประเมินความปลอดภัย แล้วก็การทำงานของอุปกรณ์ฝังรวมไปถึงหุ่นยนต์ผ่าตัดครับ ในการทดลองครั้งนี้ครับผู้ที่จะทำการผ่าตัดก็คือหุ่นยนต์ครับ ซึ่งจะทำการฝังอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ครับหรือที่เรียกว่า Brain Computer Interface ครับฝังเข้าไปในบริเวณของสมองที่ใช้ควบคุมความตั้งใจในการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยครับ แล้วมันก็จะทำหน้าที่บันทึกรวมถึงส่งสัญญาณคลื่นสมองแบบไร้สาย ไปยังแอปพลิเคชัน เพื่อถอดรหัสความตั้งใจการเคลื่อนไหวจากสัญญาณเหล่านั้นออกมาครับ โดยเป้าหมายในช่วงเริ่มต้นของ Neuralink ครับคือการช่วยให้ผู้คนสามารถที่จะควบคุมเคอร์เซอร์หรือว่าคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ได้ด้วยการใช้เพียงความคิดเพียงอย่างเดียวนะครับ และสำหรับผู้ที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีกเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ไขสันหลังส่วนคอ รวมไปถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า ALS นั้นก็น่าจะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครับในการเข้าร่วมการวิจัยครั้งนี้ ซึ่งจะใช้เวลาในการศึกษาถึง 6 ปีนะครับ อย่างไรก็ดีตอนนี้ทางบริษัทเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะรับสมัครผู้เข้าร่วมวิจัยทั้งหมดกี่คนครับสำหรับ Neuralink ครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี้ก็มีการทดลองอย่างหนักมากครับ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของการเชื่อมต่อสมองของมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ แต่จนถึงปัจจุบันนะครับบริษัทก็ยังทำได้เพียงการทดสอบกับสัตว์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังต้องเผชิญกับการตรวจสอบ แล้วก็คำถามอย่างละเอียดนะครับ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีกฎหมายรวมไปถึงจริยธรรมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีลิงตัวหนึ่งครับเสียชีวิตจากการทดสอบในโครงการด้วยครับ ในอนาคตครับ Neuralink ก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีของบริษัทต่อไปนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ป่วยจากโรคแล้วก็อาการต่างๆครับ ดังนั้นการได้รับการอนุญาตทดลองในครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของ Neuralink ครับในการเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมของตนเองให้มีความปลอดภัย และเพื่อที่จะดึงดูดสร้างความเชื่อมั่นจากผู้คนทั่วโลกมาให้ได้ครับ